ศรีริต้าเจนเซ่นอวดจังหวะเป๊ะเดินไปรับลูกที่โรงเรียนแบบสวยฉ่ำจนคนแห่เชียร์ประกวด MU ด้าน บุ๋มปนัดดาก็ยังโผล่เชียร์สวยฉ่ำมงลงทุกอิริยาบถจริงๆสำหรับนางเอกสาวลูกหนึ่งอย่างศรีริต้าเจนเซ่นณรงค์เดช ที่แม้ว่าปัจจุบันจะขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งและอายุ 42 ปีแล้ว แต่ความสวยเป๊ะและครบเครื่องต้องบอกเลยว่าเธอนั้นไม่ด้อยไปกว่าใครเลย อย่างล่าสุดวันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 ศรีริต้าก็ได้ออกมาโพสต์คลิปอวดจังหวะการเดินที่สวยสะพรั่ง หน้าฉ่ำ หุ่นเป๊ะกลางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นแคปใจบอกเอาไว้ว่า ขอเดินไปรับลูกที่โรงเรียนก่อนนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่สาวริต้าได้เผยโพสต์ดังกล่าวไปแล้วนั้น บรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆ ต่างก็เทใจกดไลค์กันสนั่น อีกทั้งยังมีหลายๆ คอมเมนต์แห่เชียร์ให้เธอลงมิสยูนิเวิร์สไปล่ามงกันสนั่นเลยทีเดียว แม้กระทั่งพิธีกรและนักแสดงสาวดีกรีนางงามอย่าง บุ๋มปนัดดา ก็ยังได้เข้ามาคอมเมนต์เชียร์ว่า ไปประกวดมิสยูนิเวิร์สเถอะ ขณะที่ทางด้านแฟนคลับต่างก็เห็นพ้องต้องกันกับสาวบุ๋ม เข้ามาคอมเมนต์และกดไลค์เชียร์กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว